คลิปนี้ผมจะพามาทำม้านั่งแบบง่ายๆ จะง่ายแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับแรกก็เริ่มจากการขัดหน้าไม้ให้มันเรียบ ลบรอยใบเลื่อยออกไปก่อนครับ รอบแรกใช้เบอร์หยาบๆหน่อยนะครับ ต่อด้วยกระดาษทรายละเอียด ไม้ตัวนี้เป็นไม้เนื้ออ่อนไม่แข็งมากนะครับ มันเป็นไม้ต้นกระท้อนที่มันยืนต้นตุย ในขั้นตอนนี้ถ้ามีเครื่องปรับหน้าไม้จะดีมากเลยครับ รอบแรกผมใช้เป็นกระดาษทรายซ้อนนะครับ แบบหยาบๆ รอบสองก็ใช้เป็นแบบตีนตุ๊กแก ความละเอียด สองร้อยสี่สิบ เมื่อทำหน้าท็อปเสร็จเราก็มาทำในส่วนของขา ตัวนี้ผมได้เชื่อมเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ใช้เป็นเหล็กข้ออ้อย ไม่รู้ขนาดเท่าไหร่ครับ มันเท่ากับนิ้วโป้งมือผมนี่แหละ ได้มาจากร้านรับซื้อของเก่า คนอื่นเขาเอาไปขาย ผมตามไปซื้อมาครับ เหล็กหนาแบบนี้เขาก็คิดราคากิโลละยี่สิบบาทครับ ถ้าเราไปซื้อเขาก็ยี่สิบบาท แต่ถ้าเราเอาไปขายเขาซื้อเราแปดบาทนะครับ มาถึงขั้นตอนการติดตั้งเข้ากับท็อปไม้นะครับ เจาะรูตรงเหล็กฉากตรงนี้สามรูสลับฟันปลาครับ เสร็จแล้วก็ยึดสกรูได้เลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ เหลือแค่ทำสี เดี๋ยวเราไปลองนั่งดูก่อนครับ ก่อนจะทำสี แข็งแรงอยู่นะครับ ก่อนที่ผมจะทำแบบนี้ผมคิดว่าถ้าไม่ใส่เหล็กค้ำกลางมันน่าจะขาแบะ แต่นี่มันไม่แบะครับ แข็งแรงมาก น่าจะเป็นเพราะว่าเหล็กข้ออ้อยมันแข็งครับ สีที่ผมใช้เป็นสียูรีเทนนะครับ ทาได้ทั้งภายในและภายนอก กันน้ำได้ด้วย มันเหลือจากการทำเตียงก่อนหน้านี้ครับ โอ้แจ๋ว